สวัสดีครับ ผมนายอุดมแมลงภู่ครับ จบจากสาขาบัญชี คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรครับ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่บริษัทเบทาโกเกษตรอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนอยู่ฝ่ายขายครับ ก็เทคนิคในการเรียนก็คืออย่างแรกเลยคือควรเข้าเรียนให้สม่ำเสมอครับ ไม่ควรขาดเรียนครับ แล้วก็เทคนิคที่สองของผมคือการเลือกคบเพื่อน เพื่อนที่เราคบนะฮะต้องเป็นเพื่อนที่สามารถพาเราเรียนไปได้ในในทุกๆรายวิชา เพื่อที่จะทำให้เราสามารถเรียนไปด้วยกัน แล้วก็จบไปพร้อมกันได้ครับ ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ชอบทำกิจกรรมมาก กิจกรรมแรกที่ผมได้เข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยคือเป็น ชมรม To be number one ชมรม To be number one เป็นชมรมที่สร้างให้กล้าแสดงออก แล้วก็กิจกรรมที่สองเป็นพิธีกรครับ เป็นพิธีกรงานมหาลัย งานคณะงานต่างๆ ซึ่งทำให้เราได้ แสดงศักยภาพที่อยู่ในตัวของเราครับออกมาให้กับคนอื่นได้เห็น แล้วก็ส่วนกิจกรรมที่สามที่ผมทำก็เป็นสโมสรนักศึกษาของคณะแล้วก็ของมหาวิทยาลัย และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมชอบคือเอ่อเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยในการแข่งขันมารยาทไทย และรางวัลที่ผมภาคภูมิใจในการประกวดมารยาทไทยก็คือ เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐา ซึ่งเป็นรางวัลแรกที่ผมเข้าประกวด แล้วก็เป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดของมหาวิทยาลัยที่ผมได้ทำ รางวัลที่สองที่ภาคภูมิใจก็จะเป็นการเข้าร่วมการแข่งขัน To be number one นะครับ เป็นตัวแทนของจังหวัดกำแพงเพชรไปในระดับของภูมิภาค ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ภาคภูมิใจ ก็สิ่งที่รั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้มอบให้ผมนะครับ การเข้ากับคนกิจกรรมเนี่ยจะสอนให้เราได้เจอกับคน ได้เจอกับปัญหา อันนี้ครับมันจะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราสามารถนำประสบการณ์ตรงนี้ไปใช้ในชีวิตการทำงานได้ เพราะว่าการทำงานเราไม่ได้ไปทำงานคนเดียวอยู่แล้ว เราต้องไปเจอกับผู้คนมากมาย หัวหน้างาน ผู้ร่วมงาน เพื่อนร่วมงาน มันเป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้มอบให้กับผมครับ
จากคุณลักษณะที่โดดเด่นของนายอุดมแมลงภู่เป็นผู้มีความเป็นผู้นำสูง เสียสละ อดทน ปฏิบัติงานเพื่อส่วนรวมและมหาวิทยาลัย เป็นผู้มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มความสามารถ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จึงขอยกย่องเชิดชูเกียรติ และมอบรางวัลอันทรงคุณค่าแห่งการศึกษา บัณฑิตดีเด่น นายอุดมแมลงภู่